สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับ อี พี นี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบุคคลท่านหนึ่งนะครับ บุคคลท่านนี้นะครับท่านเป็นคนที่รักพระเจ้าตากยิ่งชีพนะครับ แล้วก็ลงมือศึกษาค้นคว้าประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับพระเจ้าตากมา เรียกว่าศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองอย่างจริงจังนะครับ ทางที่เราไปเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าทางนี้แหละ
ก็ร่างพิมพ์เขียวแล้วก็ลงพื้นที่ประมาณสองปีกว่าเอาพงศาวดารเอาจดหมายเหตุ
ครับ ขึ้นมาโอ้โหขาเดินไม่ได้เลย
ขาผมเสียหมดละ
ฮะ
มันอักเสบไง
ท่านมากันกองกำลังเท่าไหร่สำเภากี่ลำอะไรมีบันทึกไหม
เรือเนี่ยก็ร้อยกว่าลำในบันทึกร้อยร้อยกว่าลำ
ร้อยกว่าลำ ที่อยู่วัดพิชัยนี่ก็เบอร์ต้นแล
โอ้วันนั้นคือ้สุดๆแล้ว
วของกรุงศรีอยุธยาก็คือทหารเอกทั้งนั้นน่ะ
ใช่ถามว่ามันมีอะไรมาผลักดันไม่รู้จริงๆเนี่ยขนาดเราไม่ได้รบกับใครเราแค่เดินทางอย่างเงี้ยเราแค่จำลองเรายังเหนื่อยเลยแล้วกว่าได้มาซึ่งแผ่นดินเนี้ยคือท่านเสียสละให้เราเยอะ
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์ ได้ของแท้ ได้ทำบุญ ได้สนับสนุนช่องเรา ร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่นี่ เราไปพบกับเขาเลยดีกว่านะครับ คุณสุชาติกนกรัตน์มณี สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่สุชาตินี่เป็นประธานชมรมตามรอยเจ้าตากนะครับ
ครับ
ซึ่งชมรมตามรอยเจ้าตากนี้ทำอะไรบ้างครับ
คือชมรมเราเนี่ยเราตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะศึกษา
ครับ
นะฮะค้นคว้าเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือนำไปเผยแพร่
ครับ ครับ
ในรูปแบบต่างๆอย่างเช่น
ครับ
การเสวนาการลงพื้นที่พวกนี้นะฮะเราก็จะ
ครับ
เรียกว่าทำเกี่ยวกับพระเจ้าตากทั้งหมดเลย
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่รักพระองค์ท่านมากนะ ผมเห็นพี่ทำขนาดนี้นะ ผมเลยบอกว่า โอ้โห ท่านผู้ชมไม่ได้แล้ว ผมต้องเชิญมาคุยในหนุ่มคงกระพัน official คนอะไรมันจะ เอาพูดตรงๆนะ เรารุ่นๆใกล้ๆกันนะพี่
ครับครับครับ
คนอะไรมันจะบ้าขนาดนี้ คือไปเดินเท้าขี่ม้าจากวัดพิชัยไปจนถึง โอ้โห จันทบุรีที่ไปทุบหม้อข้าวถูกไหมพี่
ครับครับ
เสร็จแล้วจากนะจังหวัดตราดนะ ตอนนั้นที่ไปบรรทายมาศนะ ไประยองจันทบุรีนะ
ฮะอ่าอ่า
รวบรวมไพร่พลกลับมากู้อิสรภาพเนี่ย
ใช่
นั่งเรือกลับมา โอ้โห ก็ตามรอยเส้นทางนั้นด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่
และยังไม่พอนะท่านผู้ชมนะ เดือนเมษาที่ผ่านมาเดินเท้าอีก เดิน
<laughs>
เดินจากวงเวียนใหญ่ ไปถึงจันทบุรี
ครับ
เดิน
เดินเดินเท้า
บนถนนบางนาตราดเดี๋ยวไป
ก็ไปเรื่อยๆฮะ
โอ้โห
<laughs> กินนอนตามวัดไปเรื่อย
เออเนี่ยบ้า นี่คือคนธรรมดาทำ
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับผมคนธรรมดาเนี่ยทำไม่ได้นะ
ฮะฮะฮะ
มันต้องคนที่มีเรียกว่าความมุ่งมั่นจิตใจที่แบบโอ้โหรักพระองค์ท่านจริงๆเนี่ย
ครับคือผมไม่รู้จะเรียกตัวเองยังไงนะคือบางคนเรียกผมเป็นนักประวัติศาสตร์ผมบอกว่า
แล้ว
ผมก็ ไม่ค่อยเหมือนนักประวัติศาสตร์
ครับ
ไม่ใช่อาจารย์
เราไม่ได้เป็นอาจารย์
ใช่
เออ
ผมน่าจะเป็นนักกิจกรรมเพื่อส่งเสริมประวัติศาสตร์มากกว่าเพราะเราทำอีเวนต์ทำอะไรด้วยเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยผมเนี่ยอยากจะศึกษาเรื่องของพระองค์เพราะว่า
ครับ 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 ครับ
กราบไหว้ท่านมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กๆเลยถูกปลูกฝังมาเพราะว่าผมเป็นคนจันทบุรี
ครับ
แล้วก็แซ่แต้คือแซ่เดียวกับท่านนะนะผม
ครับ ครับเป็นครอบครัวคนจีน
เป็นคนจีนครับผมครอบครัวคนจีนนั่นก็ถูกพ่อแม่ปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กว่าเนี่ยพระเจ้าตากหรือแต่อวงกงคือพระเจ้าแผ่นดินที่มีบุญคุณกับเรามากแต่
อืม ครับ อืมอืม ครับ
เราก็เหมือนกับคนทั่วไปคือไปกราบไหว้สาธุป๋อหออะไรอย่างเงี้ยนะฮะพอวันหนึ่งอ่ะผมไปไหว้ท่าน
ครับ ครับ
แล้วก็มีความคิดหนึ่งแล่นเข้ามากระแทกแรงมากเลย
ครับ
ก็คือ ไหว้มาตลอดชีวิตละทำไมแทบไม่รู้จักท่านเลย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
สามสิบกว่าๆสามสิบปลายๆแล้ว
ครับ
นะฮะก็คิดต่อในในขณะเดียวกันเลยว่า
ครับ
จากนี้ไปจนวันตายขอรู้จักพระองค์ให้ได้
เฮ้ย
เนี่ยความคิดเนี้ยจากวันนั้นถึงวันนี้ ยังไม่ตกผมยังค้นคว้าอยู่ทุกวันพอวันหนึ่งเรามาได้อ่านเอกสารที่เกี่ยวกับพระองค์เนี่ย
ครับ ครับ
รู้สึกว่าพระเจ้าตากเนี่ยมีบุญคุณกับเราเยอะมากคือเดิมเนี่ยผมทำงานอยู่บริษัทเอกชนจนวันหนึ่งเนี่ยประมาณจะสิบปีแล้วมั้ง
ครับ
ผมตัดสินใจทุบหม้อข้าวตัวเองทิ้งเพื่อมาทำเรื่องนี้เรื่องเดียว
ลาออก
คือลาออกเลย แล้วไม่
เพื่อจะมาศึกษาค้นคว้าเรื่องราวของพระเจ้าตากเนี่ยนะ
ใช่ครับ แล้วก็ไม่รับงานใดๆก็ก็โชคดีว่ามันอยู่ได้
คือ เอ้าแล้วชีวิตเราจะอยู่ยังไง ครับ
คือมันก็มีคนอุปถัมภ์ด้วย
ฮะ
อ่าแล้วก็ทำเรื่องราวของท่านอย่างพวกผมทำเสื้อทำหมวกทำอะไรพวกนี้
ครับ ครับ
ทำสินค้าออกมามันก็จะมีคนที่มาสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นอีเวนต์ใหญ่ๆอันนี้เราก็จะมีผู้สนับสนุนที่เป็นรายใหญ่หน่อย
ครับ ครับนะเพราะว่าชีวิตคนเรามันมันมันไม่ได้มีด้านเดียวพี่เรื่องมันมีต้องอยู่รอดต้องอะไรแต่อะไรนะ
ครับ ค่ะ
แต่พี่นี่ทุ่มเทนะ
คือท่านเสียสละให้เราเยอะแล้วเราวันนี้เราแค่จะเสียสละกลับให้ท่านน่ะเราไปคิดมากทำไมอ่ะ ผมเป็นคนดื้อๆไงผมก็อยากทำอะไรผมก็ทำอะไรเงี้ยแล้วผมคิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรเสียหาย
ครับ ครับ ครับ
ผมก็เลยลุยลุยมาถามว่ามันมีอะไรมาผลักดันไม่รู้จริงๆค่อยๆเป็น step
ด้วยความเป็นแซ่แต้ด้วยกันไหม
ก็ส่วนหนึ่ง
พระองค์ท่านก็แซ่แต้นะ
ก็ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
เออพี่ก็แซ่แต้แล้วอยู่จันทบุรีนะ
ครับ
อาจจะมีอะไรที่ผูกพันกับพระองค์ท่านเพราะท่านก็ไปอยู่ที่นั่นสักพักนะ
มัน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 ค่อยๆจากตอนแรกแค่อยากรู้ว่าท่านเป็นใครใช่ไหมที่ผมเล่าว่าเฮ้ยอยากรู้จักพระองค์นะ
ครับครับ ครับ
พอเราเราเริ่มเห็นแล้วแบบเฮ้ยเราไม่อยากปล่อยให้ท่านหายไปตามกาลเวลา
ครับ
ก็เลยเริ่มทำกิจกรรมเสวนาเผยแพร่
ครับ
ทำอีเวนต์ทำอะไรพวกนี้
ครับ
แล้วพอมันถึงจุดหนึ่งมันหยุดไม่อยู่แล้วไงมันเหมือนมันมาแรงส่งมันมาขนาดนี้แล้ว
ครับ
<laughs> มันไม่ไปไหนแล้วฮะเราก็ทำให้สุดเลยดีกว่าผมผมคิดอย่างนี้
ครับ พี่สุชาติครับเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยอยากรู้ตอนที่ขี่ม้านะฮะแล้วก็เดินเท้า
ฮะ
นะจากวัดพิชัยเพื่อไปยังจังหวัดจันทบุรีที่ท่านไปทุบหม้อข้าวนะเข้าตีเมืองจันทร์อะไรแต่อะไรเนี่ย
คือต้องเท้าความมาก่อนหน้านั้นเนี่ย ผมเริ่มจัดเสวนาเล็กๆในจันทบุรีไม่มีใครรู้จักผมหรอก
ครับ ครับ
ผมก็แบบซ่าๆอยากจัดนะก็ทำเอง
ครับ
ทำตั้งแต่หางบมาเชิญวิทยากรนู่นนั่นนี่
ครับ
ทำเป็นปฏิคมยกโซฟาเองแล้วก็มาเป็นผู้ดำเนินรายการเองตัดตรงตัดต่ออะไร
ครับ ครับ
พอโยนขึ้น YouTube บอกตัวเองว่าตายได้ละคือได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ละแต่ถ้ามีวาสนาขออยู่ต่อทำให้ท่านอีก
ครับ
แล้วก็ทำมาสักสองสองเสวนา
ครับ
ก็จะหยุด
ครับ
ตอนนั้นก็จะหยุดแล้วกลับไปทำงานเหมือนเดิมปรากฏว่ามีรุ่นพี่ที่เขาเป็นเจ้าของคอกม้าที่จันทร์
ครับ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยครั้งหน้าเราขี่ม้าจากอยุธยามาจันทร์ไหม
เฮ้ย
โอ้โหดีนี้หยุดไม่ได้เลย <laughs> ผมก็ร่างพิมพ์เขียวขึ้นมาเราก็ไม่มีประสบการณ์
ฮะ ครับ
จะไปถามใครอ่ะอีเวนต์อย่างนี้มันมันมันไม่มีใครเคยจัดอ่ะ
ครับ
ผมจะไปปรึกษาใครอ่ะ
อืม
ผมก็เอาประสบการณ์ที่เป็นนักกิจกรรมแล้วก็ดูคนนั้นคนนี้แล้วก็เอามาประมวลก็ร่างพิมพ์เขียวแล้วก็ลงพื้นที่ประมาณสองปีกว่า
อืม
เอาพงศาวดารเอาจดหมายเหตุแผนที่โบราณซึ่งทีมงานผมอีกคนเขาเขาเก่งด้านนี้เราก็มารวมตัวทำกันแล้วก็มีมาร่วมเป็นสามฝ่ายมีคณะทีมม้าที่จันทร์มีทหารเรือชุดหนึ่งแล้วก็ทีมงานพวกเราก็ร่วมมือกันขี่จริงๆในปี
ครับ ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็เป็นสมาคมแซ่แต้นี่แหละ
อืม ครับ
สมาคมที่ผมสังกัดอยู่
ครับ
นะผู้ใหญ่ก็เห็นดีเห็นงาม
ครับ
แล้วก็เลยกลายเป็นผู้สนับสนุนไป
ครับ
ใช้เวลาประมาณสามสิบสามวัน
โอ้โห
สี่ห้าร้อยโลฮะ
เดินเท้าจากวัดพิชัย
อ่า
ขี่ม้า
ขี่ม้าไปฮะ
เพื่อที่จะสำรวจเส้นทางว่าพระเจ้าตากเนี่ยออกจากวัดพิชัยไปไหนบ้างไปจนถึงจันทบุรี
เส้นทางเป็นแนวนะคือมันอาจจะไม่เป๊ะเพราะว่าเส้นทางมันเปลี่ยนไปหมดแล้วอะ
เดี๋ยวนี้บางทีนะมีถนนตัดมาเขาสร้างนู่นสร้างนี่สถานที่บางอย่างเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าเราก็ศึกษาจากพงศาวดารจากข้อมูลว่าท่านเดินทัพไปทางนี้
ใช่ อ่าเป็นแนวเนี้ย
อ่าเป็นแนวเนี้ย
อาจจะผิดกันไม่เกินกิโลอ่ะความกว้างอ่ะแต่อยู่ในแนวเนี้ยเพราะว่าอย่างบางอันเราไปไม่ได้อย่างเช่น
อ่ะ ครับ
เอ่อไปทางระยองเจอนิคม
<laughs> นิคมอุตสาหกรรม
ไปไม่ได้แล้วเออถ้าพระเจ้าตากกลับมาก็ท่านคงเสด็จอ้าวเฮ้ยมันมีที่ได้ยังไง
โหโรงงานเต็มเลยเว้ยเออ
<laughs> โอ้เต็มเลย เราไม่ทำปีนั้นนะแล้วเราทิ้งไว้สิบปีอ่ะ
ฮะ ครับ
มันยิ่งเปลี่ยนแปลงไปอีกเราเลยเฮ้ยกัดฟันทำสู้เลยตอนนั้นก็ก็ทำ
ออกจากวัดพิชัย
โอ้โหตื่นเต้น
กี่คนฮะที่เดินกันขี่ม้ากันม้ากี่ตัว
คือม้าม้าประมาณ เก้าตัว
ครับ
ม้ามันเก้าตัวก็ผัดกันขี่
ครับปัจจุบันนี้มันมีถนนมีอะไรมีท้องนาใช่ไหมพี่
ฮ่าฮ่าฮ่า
ถ้าพี่จะไปตามรอยพระเจ้าตากนี้ต้องลงนาผ่านทะลุ
อ่า
ไปอะไรอย่างนี้เลยเหรออย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ เราไม่ขนาดนั้นฮะมันไม่มันไม่ได้ท่านไปได้ไม่มีใครห้ามแล้วตอนนั้นไม่มีใครอยู่แล้วแต่ของเราเนี่ยไหนโดนตะเพิดอะฮะ
เออ
เราก็ไปตามถนนถนนชนบทอะเออแต่เลาะเลาะเส้นทางแนว
อ่า ครับ
แนวโบราณ
เพราะว่าจริงๆแล้วเส้นทางเดินทัพของสมัยก่อนนะเขาก็จะเดินในทางที่สะดวกอยู่แล้วถูกไหมคงไม่ขึ้นเขาแบบอะไรแบบ อันตรายเพราะมันเดินลำบากมันไปกันเป็นหลายคน
ไม่ เส้นทางการรบเนี่ย
อืม
มันคล้ายๆเส้นทางการค้า
ครับ
และยิ่งพระเจ้าตากเองก็ส่วนใหญ่ที่เราดูคือวิ่งเข้าชุมชน
ครับ
นะมีชุมชนไหนท่านก็วิ่งมัน
ผ่านหมู่บ้านเราก็จะไปแบบนั้น
หาพวกหาเสบียง
อืม
หาแหล่งน้ำและแหล่งน้ำที่จะป้อนคนประมาณพันคนเนี่ยมันก็ต้องมีฐานเสบียงฐานแหล่งน้ำรองรับอยู่พอสมควรนะฮะ
ครับ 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 นะฮะเพราะฉะนั้นก็ผ่านชุมชนไปเรื่อยๆ
ใช่
เดินไปเรื่อยๆนะครับเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยขี่ม้าสามสิบสามวันเนี่ยมันรู้สึกยังไงเดินเดินเท้าสามสิบสามวันเนี่ยรู้สึกไง
ใช่ คือคน เรียกว่าตามรายทางนี่เขา ตอบรับดีเราไประหว่างทางก็จะมีพี่น้องประชาชนอ่ะ
ครับ
บางคนยกมือไหว้คือคือคือเขาไหว้พระเจ้าตากนะไหว้รูปไหว้ที่เราติดไป
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
บางคนร้องไห้บางคนก็มาส่งเสบียง จะมีอันนึงก็คือว่าเราจะนอนตามวัดต่างๆใช่ไหมฮะแต่เราประสานไว้ละ
ครับ ครับ
ก็จะมีชาวบ้านทำอาหารข้าวหม้อแกงหม้อเนี่ยมันก็เป็นความประทับใจ ในขณะเดียวกันน่ะเราก็ขอให้ปราชญ์ท้องถิ่นในแต่ละที่
ครับ
มาขึ้นเวทีกับเราด้วยแล้วมาพูดในเรื่องของเขาอ่ะคือเราก็รับฟังหมด
ครับ ครับ ครับ
มันเหมือนเราทำงานวิจัยโดยไม่รู้ตัววิจัยท้องถิ่นไปเรื่อยๆ
ครับ
ฟังเรื่องของชาวบ้านชาวบ้านก็ฟังเรื่องของแลกกันแล้วชาวบ้านมานั่งฟังกันทุกคืนแล้วก็ หน่วยงานทหารที่มาร่วมอย่างเช่นค่ายอดิศรทหารม้าเขาเป็นศูนย์ม้าอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็มาร่วมขี่
ครับ ครับ ครับ
ปราจีนบุรีก็มีค่ายทหารม้าก็มาร่วมขี่แล้วก็ที่ประทับใจที่ก็คือที่สัตหีบนาวิกโยธินเราไปนอนในค่ายนั้นด้วยเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
ตามพงศาวดารเนี่ยพระเจ้าตากไปประทับทุ่งไก่เตี้ยซึ่งเราศึกษาแล้วน่าจะเป็นพิกัดแถวนั้น
ครับ
โอ้ทางผู้บัญชาการ ขณะนั้นนะฮะ
ครับ
ท่านก็จัดทหารมารับเราตั้งแต่ปากทางเข้าจนเรือนนอนคือหลายกิโลอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ทหารเยอะเลยยืนเป็นแถวแล้วก็มีรถฮัมวี่
ครับ
หัวท้ายที่ว่ารับแขกบ้านแขกเมืองผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะ
อืมอืมอืม
แต่เรามันเป็นพวกสมเหมาพเนจรมา
ท่านก็ให้เกียรติเพราะเราเราตามรอยนะ
โอ้โหให้เกียรติเรามาก ผมนี่ตอนนั้นผมไม่ได้ขี่ผมบาดเจ็บแล้วไงผมก็จับไมค์อยู่บนรถอ่า
ครับ เห็นบอกว่าขึ้นมาโอ้โหขาเดินไม่ได้เลย
คือก้นพังคนคนคนเคยขี่ม้าจะเป็นใช่ไหม
เนี่ยนะ เอฟ ซี ดูไว้นะสมัยก่อนนะ
ฮะ
ถ้าเราบอกว่าโอ้โหยกทัพ <laughs> โน้ไปตีรบกับพม่ารามันอะไรต่ออะไร โอ้โหนี่ขนาดนั่งม้านะไม่ได้เดินนะ
เราไม่ได้รบกับใครด้วยนะ
แล้วไม่ได้รบกับใครด้วยนะแค่เดินทางแบบชิวๆชาวบ้านเอาแกงเขียวหวานมาให้นะ
<laughs> ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ไม่ได้ต้องหลบหลบซ่อนๆหรือไปต่อสู้กับใครนะ ขาพังเดินไม่ได้เลย
ขาพังใช่
โอ้แล้วนึกดูท่านไปรบแบบทั่วเลยนะไป
โอ้โห
ล้านช้างล้านนาแล้วเราเดินแค่นี้เรา
โอ้โห
นั่ง
คือ
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหวเจ็ดวันเองใช่ไหมพี่
ใช่ฮะตอน ผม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 ขี่อยู่สี่วันผมเพราะผมไม่ได้เรียนไง
ที่บอกเจ็ดวันไม่ไหว นะฮะ
คือคือเราเตรียมงานจนเราไม่ได้เรียนแต่ว่าพวกพี่ๆเขาเขาชำนาญอยู่แล้วเขาก็ขี่กันไป
ครับ
วันที่ห้าผมก็ลงมาเดินเท้าผมอยากลองเดินเว้ยแบบเป็นไงวะอะไรเงี้ย
อืม น่าจะสบายกว่า
ก็ผมแล้วผมก็เดินไปสองวันวันที่หกขาผมเสียหมดละ
ฮะ ฮะ
มันอักเสบไง จำได้ว่าวันนั้นโอ้โหแบบเดินไปน้ำตาไหลไปอ่ะแล้วก็ด่าตัวเองไป
ด่าว่าไง
แม่งถ้ามึงกระจอกนะมึงเลิกทำไปเลยทหารพระเจ้าตากไม่ห่วยมึงหรอก
อืม
ก็ด่าตัวเองไปแล้วก็ลากไปจนถึง
สรุปสามสิบกว่าวันนี่
แต่แต่ว่าหลังจากวันนั้น
บอบช้ำนะ
ท่านประธานโครงการท่านนายพลนะท่านก็
ครับ
มาบอกว่าพอแล้วคุณจะพิสูจน์อะไรคุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้ว
อืม
คุณไปจับไม้งานถนัดคุณคุณเป็นนักพูดคุณก็ไปพูดผมก็เลยขึ้นไปพากบนรถ นั่นแหละฮะ
ระหว่างเดินทัพได้ข้อมูลได้ความรู้อะไรใหม่ๆบ้างไหมว่าว่าเส้นทางที่พระองค์ท่านผ่านไปอะไรเงี้ยมันยังไง
ได้ได้ได้ คือเพราะมันจะมีบางอันที่มันถกเถียงกันว่านี่พระเจ้าตากไม่ได้ไปจุดที่คุณไปหรอก ไปทางนั้นผมโอ้โหไอจากตรงนี้ไปนั้นแปดสิบโลนะพี่ พี่เดินให้ผมดูหน่อยดิ
โอ้โหใช่
มันโอ้โหถ้าพี่ขับรถมันได้แต่เดินเท้าไม่ได้ฮะ
อืมจะไปอ้อมไปไหนอ่ะ
ประมาณเนี้ย เหมือนเราดอทเรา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 เล่นเกมไอไอไอพอจุดอะ
ถูกไหม ฮะ ฮะ
มันลากหนึ่งสองสามสี่ห้ามันคงไม่หนึ่งสองแล้วไปสิบไปอะไรเงี้ยมันมันเป็นไปไม่ได้
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องแล้วท่านก็รีบด้วย
ฮะแล้วเราเราเราปัจจัยการการเดินเท้ากับการขี่ม้าด้วยคือ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นทางที่เราไปเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าทางนี้แหละ
คือให้น้ำหนักสูงหน่อย
อืม
เพียงแต่ว่ามันจะมีจุดอ่อนคือว่าชื่อบ้านนำเมืองบางอันมันหายไปแล้วเป็นชื่อเป็นชื่อเก่า
เปลี่ยนไปละ อืม
แล้วปัจจุบันชื่อนี้มันหายไปแล้วเราก็ต้องค้นไงว่า
ครับ
เราต้องไล่ไล่หลักฐานแบบไล่ย้อนไปให้ไกลที่สุดเพื่อให้ไปเจอว่าเฮ้ยมันคืออันนี้นะแต่บางอันเราก็ยังไม่เจอเราก็จะ
ครับ ครับ อืม ครับ
อนุโลมเหมือนกับว่า อนุมานไว้ก่อน
สุดท้ายก็ไปถึงจันทบุรีจนได้สามสิบสามวันอันนั้นคือเหตุการณ์หนึ่ง
จันทบุรี ครับ
นะครับนั่นก็คือกิจกรรมหนึ่งที่เราทำนะ
ฮะ
ซึ่งอันนั้นอันนั้นบ้าแรกนะ
<laughs> นึกว่าจะจบแล้ว
<laughs> เออเรามาดูบ้าที่สอง
ครับ
โดยทางเรือ
ครับ
นะครับจาก ตราดมาจนถึงอยุธยา
คือมันมันเราจัดขี่ม้าตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ทำไมเริ่มที่ตราด
ใช่ไหมฮะแล้วก็ผมก็คุยกับทีมงานว่าเฮ้ยถ้าเราทำจบแค่นั้นแล้วเราเลิกเลยเนี่ย
ครับ
มันครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะแล้วมันเหมือนกับเป็นเป็นปมในใจเราไปจนตายอ่ะ
ครับ ครับ
งั้นเราต้องทำขากลับแต่ขากลับอ่ะ คือคนจะไม่ค่อยทราบอ่ะผมผมผมกล้าพูดคำนี้นะว่าท่านกลับด้วยกองทัพเรือ
เออ เออเออเออ ครับ
มันจะมีพิกัดหนึ่งที่คนไม่ค่อยทราบแล้วไม่พูดถึงสักเท่าไหร่คือทุ่งใหญ่ทุ่งใหญ่ก็คือตราดคือพระเจ้าตากตอนตีเมืองจันทร์ได้แล้ว
ครับ ครับ
ท่านเสด็จต่อไปที่ทุ่งใหญ่เพื่อไปเอาเรือสำเภาพ่อค้าจีนมาร่วมกองทัพ
ครับ
นะฮะแล้วก็ไปแล้วตอนนั้น พ่อค้าจีนเขาไม่ยอม
ไปไปขอหรือว่าไป
คงตอนแรกไปขอไปเจรจาแต่ท่านไม่ให้ไอ้ทางนั้นก็ไม่ให้ เขาเรื่องอะไรเรื่องอะไรจะให้ใช่ไหมฮะ
ก็เลยยึด เออ
ท่านก็เอาละลุยเลย
เออ
กองทัพพระเจ้าตากอะตอนจากพระพิชัยไปถึงจันทร์เนี่ยผ่านการรบไม่รู้กี่กี่ยกนะฮะทั้งทัพไทยและทัพพม่าทัพไทยที่ต่อต้านอย่างพระยาจันทบูรณ์ใช่ไหมฮะ
ครับ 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 ครับ
กรมการเมืองระยองพวกนี้ที่ต่อต้านท่านฉะนั้นท่าน
ครับ ครับ
มีความชำนาญความเขี้ยวกรำความแข็งแรงของ ของกองแม่ทัพในกองละ
ก็ก็กองทัพที่อยู่วัดพิชัยนี่ก็เบอร์ต้นแล
โอ้วันนั้นคือ้สุดๆแล้ว
วของกรุงศรีอยุธยาก็คือทหารเอกทั้งนั้นน่ะ
ใช่แล้วได้แม่ทัพอย่างท่านด้วยที่แบบวางกลศึกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ ครับ ครับ
พอไปตีกับ กับพ่อค้าจีนเขาก็สู้ไม่ได้เขาก็ยอมสวามิภักดิ์แล้วก็ยกกองเรือมาเราพอเราอ่านหน้าประวัติศาสตร์นี้เราบอกเฮ้ยเราทิ้งเมืองตราดไม่ได้นะเป็นข้อสรุปของพวกเรานะว่า
ครับ ครับ ครับ
จะอยู่ตรงเขาเรียกช่องช้าง
ครับ
คือทะเลระหว่างเกาะช้างกับแผ่นดินแถวนั้นน่ะมันจะเป็นพิกัดที่น่าจะเป็นชุมนุมของพ่อค้านะ
ครับ พ่อค้าสำเภาจีนที่ว่านะ
พ่อค้าสำเภาจีนเพราะมันตรงนั้นคลื่นลมมันสงบมันมีเกาะช้างบังอยู่
ครับ
เราก็คิดว่าเราต้องทำให้คนได้รับรู้เราก็เลย ร่างโครงการนี้มาอีกก็ทำงานกันล่วงหน้าเป็นปีเหมือนกันปีห้าเก้าเราก็
ครับ ครับ
เราก็มีอีเวนต์อื่นแหละแต่ว่าเราก็เตรียมงานนี้เลย
ฮะ
แล้ว
อืม
ผมก็ไปสำรวจสำรวจหลายท่อนแต่ตอนตอนเรือเนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูงมันเหมือนเราขับรถใช่ไหมฮะ
ครับ
พอค่าใช้จ่ายมันสูงเราก็ต้องแยกท่อน ท่อนแรกอ่ะผมไปขึ้นเรือที่ สีชังเป็นเรือบรรทุกถ่านหินไปขอนอนบนเรือเขา
เรืออะไร
เรือเรือบรรทุกสินค้าที่เราเห็นในแม่น้ำเจ้าพระยา
เออ
ที่มันเป็นลำ โยงกันอะ
ยาวๆเหมือนที่ทุกทรายทุกอะไร
ยาวๆโยงเออเอออย่างนั้นน่ะแต่ลำที่ผมอยู่มันบรรทุกถ่านหินไปขออนุญาตนอนบนเรือเขา
อย่างนั้นเหรอ เพื่อ
เพื่อสำรวจเส้นทางท่อนสีชังไป
อ๋อ
โพสามต้น
ครับ
อยุธยาสมัยพระเจ้าตากเรือสำเภามันเข้าไปถึงนู่นได้
ครับ
นะมันมีบันทึกเลยชัดเจนว่ามีเรือสำเภาเข้าไปอยู่ที่นั่น
ครับ เข้าไปถึง
ที่อยุธยา
อยุธยาได้เออ
มีอู่เรือสำเภาหลวงมีบันทึกชัดเจน
ก็คือเข้าผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาไปเรื่อยเออ
เข้าไปได้แต่ปัจจุบันมันจะยากเพราะว่ามันมีสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
เยอะ
เยอะเลยฮะแล้วก็บางสะพานมันเตี้ยมากอย่าง
เออเออ ครับ
สะพานนวลชวีสะพานกรุงธนใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยต้องไปนับสะพานนับได้ยี่สิบเจ็ดสะพานตั้งแต่ปากอ่าวสมุทรปราการจนถึงโพสามต้น
ครับ ครับ อันนี้คือสำรวจเส้นทางนะยังไม่ได้ไปจริงนะ
อ่า ยังไม่ได้ไปจริง
อันนี้สำรวจเส้นทางนะท่านผู้ชมฟังดีๆนะ
ฮะ
คุณสุชาติเนี่ยเขาไปสำรวจเส้นทางว่าอ๋อท่านมางี้งี้งี้มีกี่สะพาน
ฮะ
ขบวนเราที่เราจะจัดกิจกรรมเนี่ย
ฮะ
จะมาได้หรือเปล่าเออเอาละนี่นี่มากันเลยโยง
มากับเรือโยงก็ไปนอนเป็นสำเหมาอยู่ข้างบนบนเรือ
เออกี่วันเนี่ยกี่วัน
สี่ห้าวันฮะสี่ห้าวันแบบ
<laughs> เออ
มอมแมมกันเลยฮะแล้วก็จดบันทึก
ครับครับ ครับ
แล้วก็ดูความสูงของสะพานอะไรเงี้ยเออ
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็บางท่อนก็ไปแสมสารอ่างศิลา
ครับ
อะไรเงี้ย
ครับ
แยกท่อนไปไปแหลมสิงห์
ครับ
นะฮะปากน้ำแหลมสิงห์
ครับพี่สุชาติครับถามเป็นความรู้นิดหนึ่ง
ฮะ
ตอนไปเนี่ยท่านไปทางบก
ใช่ครับ
ทำไมเข้ามากรุงศรีทำไมมาทางเรือทำไมไม่มาทางบกดูเหมือนทางบกจะง่ายกว่า
จริง จริงๆเนี่ยคนโบราณเนี่ยการใช้เรือคือรถยนต์ในปัจจุบัน
เออ ครับ
เราต้องกลับภาพนิดหนึ่งการใช้เรือเป็นความชำนาญของคนโบราณอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะชำนาญเรือในแม่น้ำ
อืม ครับ
หรือเรือทะเลอันนี้ก็อีกอีกแบบหนึ่งนะเหมือนคนขับรถยนต์กับไปขับรถบรรทุกก็อีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับ ครับครับ
การใช้เรือมันสะดวกกว่า
อืมเร็วกว่าว่างั้น
เร็วกว่าลำเลียงคนได้เยอะกว่าแล้วเรือเนี่ยปัจจัยมันจะมีปัจจัยก็คือหนึ่ง ลมกับคลื่นที่จะชะลอหรือจะส่ง
ครับ
แต่ไม่ต้องนอนคือคือเรานอนบนเรือได้แต่ถ้าเราเดินเท้าเราไม่สามารถเดินเดินแล้วก็หลับไปได้
ครับ อืมอืม
ขี่ม้าเราหลับขี่ไปมันมันอันตรายแต่อยู่บนเรือมัน
อืม
มันไปได้เรื่อยๆเว้นแต่แวะเอาน้ำจืด
ครับ
บนบกเอาเสบียง
ครับ
แต่โอเคบางทีเขาก็มีการเตรียมตัวมีการตุนกันขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ยมันจะสะดวกกว่าเยอะ
ครับ ครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือการเดินเรือเหมือนนั่งรถ
ใช่ใช่ฮะ
นะ ก็จะสะดวกกว่าเร็วกว่า
ใช่ฮะ
ท่านก็เลยมาทางเรือ
มาทางเรือแล้ว
เนี่ยตามตามประวัติเนี่ยนะฮะท่านมากันกองกำลังเท่าไหร่สำเภากี่ลำอะไรมีบันทึกไหม
เรือเนี่ยมันอาจจะมีสำเภาส่วนหนึ่งแล้วก็เรือประเภทอื่นด้วยไม่ไม่ได้มีสำเภาคงไม่มีสำเภาทั้งหมดแต่อาจจะเป็นเรือเล็กเรือน้อย
ครับ ครับ ครับ
อะไรที่มันมาได้มาหมด
นั่นนะสิเพราะว่าออกจากช่องช้างนะฮะระหว่างเกาะช้างกับแผ่นดินที่จังหวัดตากนะที่ทุ่งใหญ่นะนะออกมาตรงนั้นมันทะเลเลยนะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรือเล็กเนี่ย ท่านผู้ชมคือทะเลกับเรือเล็กเนี่ยใช่ไหมตูนบอดี้สแลมเขาก็เตือนไว้เรือเล็กอย่าออกจากฝั่ง
ใช่ครับ
คือมันอันตรายมากนะพอเราวิ่งทะเลใหญ่มาเนี่ยเพื่อที่จะเข้าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมัน มันไม่เบานะเพราะฉะนั้นตอนสมัยนั้นลองนึกภาพว่าท่านมาเนี่ยไอ้ไอ้คนอยู่เรือสำเภาก็นิ่งหน่อย
ฮะ ครับ
ไอ้เรือเล็กเนี่ยโอ้มันมันไม่เบาดิ
โอ้อันตราย ครับก็ ร้อยกว่าลำในบันทึก
ร้อยกว่าลำ
ร้อยร้อยกว่าลำ
เพราะฉะนั้นไม่ไม่ใช่สำเภาแน่ทั้งหมดไม่ใช่สำเภาแน่เออต้องมีเรือเล็กเรือขนาดกลางถูกไหมฮะ
ก็คงไม่ใช่สำเภาทั้งหมด ครับ กำลังพลก็ประมาณ ห้าพัน
โอ้โห
คือออกจากกรุงศรีอยุธยาตอนฝ่าแล้วไปพันหนึ่ง
ครับ
กลับมาเป็น ห้าพัน ท่านไปรวบรวมมาภาคตะวันออกนั่นแหละได้ได้มา
ครับ ครับ โอ
ห้าพัน
้ห้าพัน
ก็ถือว่าใหญ่ขึ้นไม่ง่ายนะ
บัลเริ่มเทิมเลย
เราลอง
อืม
imagine ดูดิว่าวันนี้เราจะสมมติเราทำโรงทานวันนี้
ครับ
เอาพรุ่งนี้เราจะทำโรงทานคนสักสามร้อยคนอ่ะเราก็เตรียม
ก็จะแย่แล้ว
วุ่นวายใช่ไหม นี่ ห้าพัน คนแล้วเดินทางด้วยอ่ะแล้วเสบียงจะเยอะคือแค่เสบียงผมว่าพระเจ้าตากก็บริหารจัดการ ก็
ครับ
นั่นแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วไหนจะเรื่องอาวุธเรื่องของโอ้โหอะไรอีกหลายๆอย่าง
ครับ ครับ
การปลุกขวัญอีกกลับไปเนี่ยจะเป็นจะตายไม่รู้เลยอ่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยพม่าก็เรียกว่ายิ่งใหญ่นะ
ครับ
ท่านผู้ชมต้องคิดนะเราเราพ่ายมาแบบโอ้โหยับเลยนะเพราะนั้นเนี่ยการกลับไปครั้งนี้เนี่ย
ครับ
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเพราะนั้นเนี่ยโอ้โหท่านก็ต้องเด็ดเดี่ยวมากและความเป็นผู้นำของท่านนี่สุดยอดนะความกล้าหาญความมุ่งมั่นเนี่ยโอ้โหสุดยอดแล้วใช้เวลาไม่นานนะ
ใช่ฮะ ไม่นานไม่นานไม่นาน
ไปรวบรวมกำลังพลนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรือเรื่องคนอะไรต่างๆเนี่ยใช้เวลาไม่นานไม่กี่เดือนเองนะที่กลับมาเรียกว่ากู้อิสรภาพได้เนี่ยมันใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะ
คือถ้านับจากวันที่ฝ่าวงล้อมเลยคือประมาณสามมกรานะฮะ
อืม ครับ
จนมาพิชิตค่ายโพสามต้นก็คือประมาณ
ครับ
หกพฤศจิกายนเนี่ย
ครับ
ประมาณสิบเดือน
อืม
นะฮะแต่ถ้านับจากวันกรุงแตกก็คือประมาณเจ็ดเดือนเพราะกรุงแตกประมาณเมษา
เร็วมาก ครับ ครับ ครับ
นั้นถือว่าเร็วมากครับในในสถานะของแม่ทัพในกองระดับเจ้าเมือง
ครับ ครับ
เล็กๆเจ้าเมืองหนึ่งอ่ะ
ครับ ครับ
กองกำลังก็มีไม่ได้มากนั้นท่านก็มีเทคนิคที่แบบเราน่าเรียนรู้เรื่องพวกนี้
ครับพี่สุชาติครับเอาละครับมาถึงบรรยากาศบนเรือนะ
ฮะ
หลังจากที่ศึกษาเส้นทางเสร็จเรียบร้อยละคราวนี้ก็ต้องกลับไป ลงมือในสถานการณ์จริงแล้วคราวนี้เอาสำเภาที่ไหนอะไรยังไงพี่
ครับ <laughs> เราก็ไปเช่าเรือประมงลำหนึ่งที่สมุทรปราการของคลองด่าน
อืม ครับ เป็นเรือเก่าพี่
ก็เป็นเรือเรือประมงที่ยังใช้งานเขายังใช้
เออ
ลากไอ้พวกเคยอ่ะ
เออ
เราก็ไปเจรจาเจ้าของเจ้าของก็แบบ
เออ
เหมือนปิ๊งกับเราอ่ะ เอาเลย ก็คุยกันเรื่องค่าชงค่าเช่าเสร็จ
ครับ
วันเวลาเสร็จ
ครับ
แล้วก็ต้องมาแต่งเรือก็มาทาสีย้อมสีใหม่เลยนะให้เป็นเรือแบบ จีนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทาสีน้ำตาลขลิบทอง
อืม
เขียนภาษาจีนไว้เป็นแซ่ผมเองเขียนแต่เด็กแล้ว
อืม
เออ
ที่เรานำเรือประมงลำนั้นนะ
ครับ
มาเพื่อที่จะแปลงโฉมเขาเนี่ยให้เป็นเรือที่คาดการณ์ว่าจะเป็นเรือในสมัยพระเจ้าตากสินใช้เนี่ย
ฮะ ครับ
เราเอาจินตนาการเอาแบบมาจากไหนมีรูปเหรอ
คือมันจะมีมันจะมีรูป
อ๋อ
รูปอยู่ในสมุดภาพไตรภูมิสมัยธนบุรีเป็นรูปเรือสำเภาแต่เราทำไม่เหมือนหรอก
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่า มันยากเราตั้งเสากระโดงขึ้นไปเป็นเหล็กเหล็กหนักมากนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีผ้าใบคือทำเพื่อเลียนแบบแต่เราไม่ได้ใช้ลมจริง
ครับ
เพราะว่ามันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเพื่อใช้ลมจริงเดี๋ยวเดี๋ยวมันหักลงมามันอันตรายใช่ไหม
ครับ ครับครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราต้องให้เสาเนี่ยมันพับลงได้เพื่อที่จะลอดสะพานที่เราไปสำรวจ มันยากตรงนี้
<laughs> เออ
เราเราจะต้องมีกวานดึง
ครับ
สลิงดึงขึ้นดึงลงเนี่ยประจำเลยต้องดึงขึ้นดึงลงคือเรือเราอ่ะมันมันมันอาจจะเป็นไซส์ย่อมย่อมไม่ได้ใหญ่มากเพราะว่าถ้าเรือเล็ก
ครับ
เดี๋ยวเพลงพี่ตูนก็มาอีกใช่ไหมฮะตอนเราอยู่ทะเลเราก็เสร็จอีก อ่าถ้า
คว่ำไปอะไรไปเออ
<laughs> ใช่ถ้าเรือใหญ่เวลาเข้าเจ้าพระยา มันลำบากนั้นเรือเราต้องใช้งานสองสองแบบ
ลำบาก อืม อืม
แล้วเราไม่อยากทำสองลำเพราะมันแพง
ครับ ครับ
เรือนี่ต้นทุนมันสูงโอ้โห
โอ้ลำหลายล้านโอ้ยเรือประมงหลายคนไม่รู้ลำหลายตังค์
ใช่แล้วเราเราเราเช่าเนี่ย
ครับ
แล้วเรามาแต่งเนี่ยเมื่อหมดเป็นล้านแล้วอะ
ครับ
หลายลำเราก็ไม่ไหวเราก็ทำได้แค่ลำเดียว
อืม อืม เอาเป็นว่าใกล้เคียงนี้ล่ะ
อ่า
ใหญ่กว่านี้บ้างก็บวกลบ
บวกลบเอาฮะ
นะฮะเล็กกว่านี้ก็บวกลบแต่ประมาณแบบนี้
ฮะ ครับแต่ว่าเสาเราเสาเดียวเพราะว่าเสาเดียวเราก็หลายตังค์แล้ว
ครับ ครับ
เราก็ไม่กล้าทำสามสี่เสาตาม
สำเภาในอดีตอาจจะสองสามเสาอืม
สองสามใบเพราะว่ามันไว้รับลมรับอะไรพวกนี้
ครับ ครับ
เราก็ทำแค่จำลองแล้วเราก็บอกเราไม่ได้ทำจริงๆ
ครับ ครับ
เราเดินด้วยเครื่องแต่ว่าบางอารมณ์ก็ดับเครื่องแล้วลมส่งก็มีลองดู
อืม
ที่แบบ safe safe หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไงพี่บรรยากาศบนเรือตอนออกมาจากช่องช้าง
โอ้โห
อยู่ในทะเลนานไหมกว่าจะเข้าแม่น้ำเนี่ย
คือไม่ไม่นานคือเวลาสถานการณ์ลมส่งดีๆมันก็แป๊บเดียวเรือมันจะเร็วหน่อยเราก็เดินเรือออกมามันมันก็จะเจอสถานการณ์เราต้องระวังพวกหินใต้น้ำเพราะมีอยู่ตอนตอนที่เราไปตอนแรกไปติดหินอยู่เหมือนกันโชคดีว่าไปติดตอนน้ำลงพอน้ำขึ้น
ครับ อืม ครับ ครับ
มันก็ลอยออกมาได้
ครับ
พอมาเข้าเจ้าพระยามันจะมีอันหนึ่งที่น่าสนใจคือ ปากแม่น้ำเจ้าพระยาจะมีสันดอนใต้น้ำอยู่อันหนึ่งอันนี้มันเป็นภูเขาอยู่ใต้ทะเลที่มันพัดพาตะกอน
ครับ
ลงมาดักข้างบนจากเจ้าพระยาลงมากองกันอยู่ตรงนี้
ครับ
เราเคยอ่านแต่ในหนังสือแต่วันนั้นเราได้ถูมันแล้ว <laughs> คือเรือเราได้ถูมัน
ผ่านไปเลย
ตะกอนมันคลุ้งขึ้นมาเลย
เออ
เออมัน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 มีร่องของมันอยู่แล้วผมไม่อ่านในบันทึกพระเจ้าตากเรือของท่านก็ผ่านในร่องนี้เหมือนกัน
เหรอ
เออ
ท่านบันทึกไว้ว่าไงอ่ะ
อันนี้มันอยู่ในตอนที่ไปส่งเครื่องบรรณาการที่จีน
ครับ
เขาเขียนว่าพอถึงปากน้ำจำเพาะร่องสำเภาผายผันเนี่ยจำเพาะร่องสำเภาผายผันมันจะมีร่องสำเภาอ่ะ
ครับ
เรือพระเจ้าตากเรือคณะทูตต้องไปรอน้ำขึ้นอยู่สองวันพอน้ำขึ้นก็ ลอยผ่าน
ถึง ถึงจะผ่านร่องนั้นได้
ถึงจะผ่านได้ใช่เราก็ได้เห็นแบบ คือมันจะเป็นอันซีนนะนะ
อันนี้คือตามรอยเจ้าตากจริงๆนะ
เออเรา
ชื่อเหมือนชมรมเลย
ชื่อเหมือนจำลมเลย
นะฮะก็คือว่าพอตอนหลังก็เข้าแม่น้ำเจ้าพระยามา
ใช่
ก็จำลองความรู้สึกนะฮะ
ใช่ฮะ
ว่าจะต้องผ่านนะฮะบ้านเมืองชุมชนต่างๆ
ตอนนี้เริ่มตื่นเต้นละเพราะว่า เราต้องคำนวณน้ำ นี่น้องผมเนี่ยเขาคำนวณ
ครับ
เขาทำบัญญัติยางเขาคำนวณว่าจากตรงนี้ถึงตรงนี้น้ำจะลงต่ำสุด ถึงสะพานเนี้ยน้ำจะลงต่ำสุดกี่โมงกี่นาที
ครับ
เราจะต้องเดินเรือด้วยสปีดความเร็วอย่างเงี้ยออกจากตรงนี้กี่โมงเพื่อมาถึงตรงนี้ให้น้ำลงต่ำสุดให้ลอดสะพานถ้าคำนวณผิดก็ต้องรอแล้วมันจะเสียแผน
ครับ ครับ
ทีนี้พอมาถึงวัดอรุณเนี่ย เราคุยกันแล้วว่าไม่รอดแน่สะพานโนนชวีไม่น่าจะรอดเจ้าของเรือบอกตัดหลังคาตัดหลังคาไอ้คนขับอ่ะ
หลังคาเรือนะ
เออ
โอ้โหเพื่อให้รอดได้
ผมว่าเอางั้นเหรอป๋าคือคือเรียกว่าบ้ากันหมดอ่ะไอเราก็บ้าอยู่แล้วอ่ะสปอนเซอร์เราก็ใจแบบสู้อยู่แล้วอ่ะเจ้าของเรือดันเอาเราอีกอ่า
ครับ ตัดหลังคาทิ้งเลย
เออเราบอกค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวมาเคลียร์กันทีหลังอ่าก็คุยกันเสร็จเรียบร้อยตัดเลยเปิดประทุนขับแล้วตอนนี้
เอา ครับ
วันที่ลอดนวลชวีประมาณสักตีหนึ่งมั้งตีหนึ่งกว่าผมประมาณนั้นนะเวลาประมาณนั้นตอนรอดนี่แบบ
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะเรียกว่าไม่ได้หายใจอ่ะมันผิดกันนิดเดียวอ่ะ
ปิ่มนิดเดียว
นิดเดียวเลยฮะ
ถ้ามีเจ็ตสกีขับผ่านมาน้ำกระเพื่อมก็ปั้งเลยข้างบนน่ะ
โอ้โห หรือเราคำนวณน้ำผิดนี่คือไม่ไม่รอดต้องรออีกวันหนึ่ง
ครับ
คือเรียกว่าใจหายจะนี่ขนาดตัดแล้วนะถ้าไม่ตัดคงติดอ่ะเนี่ยแล้วเราก็เดินทางต่อ
ครับ
จนถึงอยุธยา
ก็เรียกว่าไม่ได้ง่ายนะ
ไม่ได้
สิ่งที่ทำกิจกรรมที่ทำนะยุคสมัยเปลี่ยนไปนะสองร้อยกว่าปี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอะไรอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะฮะแต่ว่าเราก็จะพยายามทำเพื่อที่จะศึกษาเส้นทางก็คือตามรอยเจ้าตากจริงๆนะฮะ
ครับ
พอจบภารกิจนั้นเป็นไงพี่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกเยอะไหมฮะ
เราก็ได้ข้อมูลมาแล้วเราก็ประมวลแล้วผมก็เลยเอาไปบรรยายให้เด็กๆฟัง
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าเราจะให้เขาเห็นว่าเส้นทางกู้ชาติมันลำบากนะ
ครับ
เนี่ยขนาดเราไม่ได้รบกับใครเราแค่เดินทางอย่างเงี้ยเราแค่จำลองเรายังเหนื่อยเลยแล้วกว่าได้มาซึ่งแผ่นดินเนี้ย
ครับ
มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายต้องทำให้คนรู้ชาติคือเราเราสอนกันให้รักชาติใช่ไหมเราก็รักชาติแหละ
ครับ ครับ
แต่ว่ามันเหมือนท่องอะ
อืม
รักชาติไหมรักชาติ
ครับ
แต่ถ้าเราทำให้คนรู้ที่มาของชาติกว่าจะมาได้ของความเป็นชาติเนี่ย
ครับ ครับ
มันทำให้คนรักชาติแบบจริงๆอ่ะ
ครับ
แล้วมีเหตุผลน่ะ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ